ต้นเล็กที่มีการถ่ายใบทั้งต้นเลย แล้วก็มีการแตกใบ อ่อนหมดเลยนี่ฮะแล้วก็ใบชุดเนี้ยใบเก่าจะเหลืออยู่นิดเดียวเองประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ของต้น แล้วก็ทำให้ระยะมะเขือพวงเล็กเนี่ย ขึ้นดี แต่ระยะนี้สลัดหมดเลยนี่ฮะระยะที่บานแทงเข็มเนี่ยเหลืออันเนี้ยไม่รู้จะร่วงหรือเปล่า ต้องดูนะนี่ฮะร่วงหมดเลยนี่ คือมันพี่แพ้น้องอย่างเงี้ยฮะคืออาหาร คือมันไม่ใช่อะไรอาหารที่ดึงมาเลี้ยงทั้งดอกทั้งทั้งต้นทั้ง เอ่อเนี่ยมันไม่มันไม่พอเนี่ยอันเนี้ยตอนเนี้ย ยังอยู่นะแต่ผมว่ามีโอกาสจะร่วงแล้วเห็นไหมหลุดแล้วเนี่ยปล่อย ก็คือรุ่นของมันอ่ะถ้ารุ่นนี้มันน้อยเนี่ยมันจะดึงอาหารมาไม่พอ มันก็จะส่งกลับไปให้รุ่นน้องแล้วก็ใบฮะที่สังเกต ที่สังเกตฮะอ่าก็จะมาดู ส่วนใหญ่ทุเรียนจะรุ่นไหนมากเนี่ยมันจะปล่อยรุ่นรุ่นรุ่นที่น้อย หลุดหมดเนี่ยหลุดหมดเลยเนี่ยถ้าเขามาลุ้นรุ่นนี้กันต่อรุ่นนี้มันก็จะพร้อมกับใบชุดพวกเนี้ยเนี่ยใบพวกเนี้ย เนี่ยใบพวกนี้ก็จะแก่อ่าก็จะแก่พอดีกับชุดพวกนี้ที่บาน อันนี้ก็ที่ผมสังเกตเพราะต้นนู้นของผมอ่ามันแก่ประมาณนี้ มันก็จะทำให้การหลุดร่วงน้อยลงตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่เราก็เติมอาหารตลอดนะคือต้องเติมอาหารทางดินตลอดนี่ฮะ อ่ามะเขือพวงชุดเนี้ยก็โอเคอยู่ แต่ใบนี่โหมันแตกใบอ่อนอย่างนี้หมดทั้งต้นเลย <laughs> แล้วทิ้งใบเก่าหมดเลยเนี่ยแตกใบอ่อนหมดเลยแล้วนี่ต้นเล็กด้วยนี่ฮะ นี่ต้นเล็กด้วยอันนี้ผมก็จะเลี้ยงแขนงขึ้นมาเป็นต้นในทุเรียนต้นเดียวเพราะผมไม่เห็นที่เอ่อของ สวนพี่อ้อยนะโอ้โหที่เขาทำ ที่มีอยู่ต้นนะที่ผมไม่เห็นต้นอย่างเงี้ยเนาะขึ้นอยู่บนต้นเดียวเนี่ยประมาณสี่ห้ายอดเนี่ยผม ผมได้เลี้ยงเลยเลี้ยงแล้วเดี๋ยวให้มันเป็นทุเรียน เอ่ออีกห้าต้นในต้นเดียวอีกทีหนึ่งอ่าเพราะเพราะว่าต้นนี้มันเล็กผมก็เลยจะทำอย่างนี้ไป ก็แล้วแต่นะอันนี้มันไม่ได้มีอะไรถูกอะไรผิดก็ทำในสไตล์ที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันมันโอเคเนี่ยมันทำได้เราก็ทำบ้างนะฮะให้มันเป็นแนวทางการเรียนรู้ในสวนเราเนี่ยฮะผมจะเลี้ยงมันต้นอีกแล้วเดี๋ยวกิ่งพวกนี้จะค่อยๆใหญ่อ่ะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นเคสศึกษาของผมเองเพราะแต่ผมเห็นของจริงนั่นแหละของจริงมันโอ้โหอลังการมากที่ผมไปถ่ายในคลิปเนาะก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวมีโอกาสเผื่อเข้าไปอีกตอนเป็นดอกเป็นลูกเดี๋ยวผมบอกกับพี่อ้อยแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปเที่ยวไปเก็บต้นนั้นให้ดูว่ามันเป็นยังไงตรงนั้นปลูกทุเรียนห้าต้นในต้นเดียวฮะ อ่าห้าหกต้นนี่ของเขาอ่าประมาณนี้ครับสวัสดีครับ